หนังมหาเวทย์ผนึกมาร เดอะมูฟวี่ พรสวรรค์เร้นอกาลมรณะ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร เล่าเรื่องราวของสองจอมเวทรุ่นเยาว์โกโจซาโตรุ และเกโทซึงุรุ ที่ได้รับภารกิจสำคัญในการปกป้อง อามาไนริโกะ นักเรียนที่ถูกกำหนดให้เป็น Star Plasma Vessel หรือผู้ที่จะต้องสละชีวิตเพื่อผสานร่างกับเทนเงน และคงความอมตะทุกๆ ห้าร้อย ปี แต่เส้นทางนี้ไม่ง่ายเลย เมื่อกลุ่มศาสนิกชนตั้งค่าหัวมหาศาลให้ผู้ที่สามารถสังหารริโกะได้ และหนึ่งในนั้นคือ โทจิ ฟุชิงุโระ นักฆ่า ผู้ไร้พลังเวทแต่มีร่างกายแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ ผู้ถูกว่าจ้างให้ทำภารกิจสุดอันตรายนี้ ความสัมพันธ์ของโกโจและเกโท ถูกทดสอบอย่างหนักในสถานการณ์ที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่เปลี่ยนชีวิต ติดตามเรื่องราวต้นกำเนิดของมิตรภาพ ความสูญเสีย และเส้นทางสู่จุดเปลี่ยนสู่ศัตรูแค้นได้ใน มหาเวทย์ผนึกมาร เดอะมูฟวี่ พรสวรรค์เร้นอกาลมรณะ สี่ กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์